วิดีโอนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาชีววิทยาของเห็ด คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งวิดีโอนี้มีทั้งหมด สิบสอง หัวข้อ ในแต่ละหัวข้อมีเนื้อหาที่หลากหลาย เป็นวิชาการ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา หรือบุคคลทั่วไป
วิดีโอนี้นำเสนอเนื้อหาในหัวข้อการศึกษาเห็ดจากธรรมชาติ
วันนี้เราจะได้เข้าป่าแล้ว ค่ะสำหรับการเดินป่าเข้าไปเก็บเห็ดนั้นนะคะ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง สิ่งที่เราต้องมี เราต้องมีอะไรบ้าง เรามาดูอุปกรณ์คร่าวๆกันก่อนเลยนะคะ ว่าเราต้องมีอะไร อันดับแรกค่ะ ตะกร้านี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ของที่เราจะเอาไปอะค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดกลับมาด้วย แล้วข้างในตะกร้าเนี่ยเราจะพกอะไรไปด้วย เรามาดูกันเลยค่ะทะดาม สิ่งแรกเลยนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ เราจะไว้ห่อเห็ดนะคะ เพื่อที่จะให้ไม่ให้เสียรูปทรงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะก็คือ สมุดโน้ตนะคะ ใช้สำหรับจดรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเห็ดนะคะ แล้วก็รวมถึงพิกัดของเขาด้วยนะคะ ว่าเราพบที่ไหนค่ะ มีดค่ะ ไว้สำหรับเฉาะเห็ดออกมานะคะ แล้วก็ปากกาดินสอพวกนี้ก็คงจะไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมคะว่าเอาไปทำไมอุปกรณ์พื้นฐานอยู่แล้ว แล้วก็ ไม้บรรทัดค่ะสำหรับวัดสเกลนะคะว่าเขามีขนาดเท่าไหร่ และนี่ค่ะโทรศัพท์มือถือไม่ใช่เอาไว้โทรหาแฟนให้มารับนะคะเราจะไว้ถ่ายรูปนั่นเองค่ะและที่ขาดไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะไปเข้าป่าเก็บเห็ดแต่เราก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะน้ำดื่มค่ะแล้วสำหรับชุดนะคะ ชุดสวยๆกรีดกรายไปก็คงจะไม่เหมาะสมใช่ไหมล่ะคะแล้วก็ควรจะใส่เสื้อผ้าที่ทะมัดทะแมงรองเท้าผ้าใบเผื่อมีอันตรายบ้างเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกเลยดีกว่าค่ะ
การเก็บตัวอย่างเห็ดในสภาพธรรมชาติเราจะนิยมไปเก็บเห็ดใน ฤดูที่ มีดอกเห็ดสดก็นักจะเป็นในฤดูฝนหรือว่าในช่วงที่มีความชื้นสูง อุปกรณ์สำหรับการเตรียมตัวออกไปเก็บเห็ดในสภาพธรรมชาติ ก็จะมีเช่น กระดาษสำหรับ ใส่ห่อตัวอย่างแต่ละชนิดแยกกันซึ่งอาจจะเป็นกระดาษธรรมดาหรือเป็นกระดาษไขก็ได้ แบบฟอร์มบันทึกตัวอย่างเป็นสมุดจดก็ได้ ก็กล้องถ่ายภาพ ปากกาสำหรับ จดแยกตัวอย่างแต่ละชนิดมีดหรือเสียมมือแล้วก็ ไม้บรรทัดตะกร้า ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องแต่งกายให้เหมาะสมสำหรับการที่จะเข้าไปในพื้นที่ป่าเนื่องจากบางทีในป่าก็อาจจะมี แมลงต่างๆหรือว่ากิ่งไม้เพราะฉะนั้น การแต่งตัวให้เหมาะสมก็จะช่วยให้ เราเก็บตัวอย่างได้อย่างสะดวกสบายอย่างหนึ่งก็ควรควรจะมีสารไล่แมลงด้วยเพราะว่าในป่าส่วนมากมักจะมีพวกยุงแล้วก็แมลงต่างๆอีกอย่างหนึ่งก็คือควรจะมีไม้สำหรับใช้เขี่ย ตามเส้นทางเดินเพื่อนอกจากเขี่ยดูเห็ดแล้วก็อาจในกรณีที่อาจจะมีสัตว์ร้ายบางชนิดเราก็อาจจะได้ ใช้ไม้ช่วยเขี่ยออกไปจากทางเดินได้ด้วย สำหรับช่วงเวลาที่จะไปสำรวจเห็ดก็ตามความเหมาะสมเรามักจะ เริ่มไปดูกันตั้งแต่ในตอนเช้า พอ สิ่งที่เราจะต้องสังเกต เวลาที่ออกไปศึกษาเห็ดก็คือสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติของเห็ดว่าเห็ดนั้นๆขึ้นอยู่กับวัสดุอะไร อยู่บน ต้นไม้ที่ตายแล้วหรือว่าต้นไม้ที่มีชีวิต อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็น เป็นดินหรือว่าใต้ดิน หรือว่าใต้ใบไม้ เห็ดไมคอไรซาหลายชนิดก็มักจะ โผล่ขึ้นมาพ้นจาก ใบไม้ที่ทับถมอยู่ใต้โคนต้นไม้ แต่บางชนิดก็อาจจะโผล่ดอกเห็ดขึ้นมาเล็กน้อยบนผิวดิน อย่างเช่นพวกเห็ดเผาะหรือพวกเห็ดที่อยู่ใต้ดิน สำหรับเห็ดที่อยู่ ตามกิ่งไม้สูงๆ อาจจะต้อง ใช้อุปกรณ์ช่วยในการเอาลงมาศึกษา แต่โดยทั่วๆไปแล้วเราก็มักจะพบเห็นเห็ดได้ในสภาพแวดล้อมทั่วๆไปในป่าที่มีความชุ่มชื้น แล้วก็ในฤดูฝน เมื่อเราเจอดอกเห็ด ก็ขอให้สังเกตลักษณะแวดล้อมรอบๆซะก่อน ดูว่ามี กลุ่มเห็ดชนิดนั้นๆอยู่หลายดอกไหม หรือว่ามีเพียงดอกเดียว หรือว่าอยู่รวมกับเห็ดชนิดอื่นๆ วัสดุเพาะเป็นอย่างวัสดุที่เห็ดขึ้นเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่ในลักษณะไหน อยู่ทาง ขึ้นแบบตั้งตรงหรือขึ้นอยู่กับแบบเอียงอยู่กับวัสดุเพาะอย่างไร หลังจากลักษณะสังเกตลักษณะสถานที่ที่เห็ดเจริญแล้วก็ให้สังเกตลักษณะของดอกเห็ด ตัวดอกเห็ดเองว่ามี รูปร่าง มีขนาด มีสี มีกลิ่น มี เนื้อสัมผัสอย่างไร มีร่องรอยการ ฉีกขาด มี มีช้ำและมีการเปลี่ยนสีไหม มีมียางออกเมื่อ เนื้อเยื่อฉีกขาดไหม แล้วก็ลักษณะอื่นๆ บันทึกลงในแบบฟอร์มเพื่อจะเป็นลักษณะตั้งต้นของดอกเห็ดที่เราสังเกตในธรรมชาติ เพราะว่าดอกเห็ดบางชนิดเวลาที่เราเก็บไปจากสภาพธรรมชาติสักระยะหนึ่งก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสีแล้วก็ลักษณะได้ นอกจากการสังเกตด้วยตาเปล่าแล้วก็จำเป็นที่จะต้องถ่ายภาพ ดอกเห็ด เอาไว้ด้วยเพื่อ เปรียบเทียบกับลักษณะที่ได้บันทึกไว้ โดยปกติทั่วไปถ้าเรามีดอกเห็ดจำนวนมากในแต่ละชนิดเราก็จะสังเกตดอกเห็ดระยะต่างๆราวประมาณห้าดอกนะคะ หลังจากที่ สังเกตลักษณะภายนอก ครบถ้วน แล้วก็ควรจะได้ถ่ายภาพของดอกเห็ด ในในทันทีที่พบ อาจจะเป็นการถ่ายในสภาพธรรมชาติหรือว่าการถ่ายลักษณะของดอกเห็ดที่มีการ ผ่ากลางดอกหรือว่ามีการ ตัดเพื่อให้เห็นส่วนประกอบที่สำคัญ อาจจะมีการ วางไม้บรรทัด เพื่อแสดงขนาดของดอกเห็ดไว้ด้วย เมื่อ ถ่ายภาพและบันทึกลักษณะเรียบร้อยแล้วก็จะเก็บดอกเห็ดแต่ละชนิดแยกกัน สิ่งสำคัญที่ต้องเก็บดอกเห็ดแต่ละชนิดแยกกันเพื่อที่จะป้องกันการปะปนกันของสปอร์เห็ด เพราะว่าเห็ดบางชนิดในเวลาระยะเวลาที่เรา เก็บไปกว่าจะถึงห้องปฏิบัติการนี่ก็สามารถที่จะปล่อยสปอร์ออกมาได้แล้วถ้า มีการปนเปื้อนกันของสปอร์เห็ดหลายๆชนิดก็จะทำให้เรา จำแนกชนิดของเห็ดได้ยาก